สวัสดีชาวราศีมังกรนะครับ หลังจากที่ ดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังหรือพักองศานะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด ที่จะมาถึงนี้ จะส่งผลให้ชาวราศีมังกรในช่วง นั้นไปจนถึงปลายปีหรือสิ้นปีนะครับ จะมีความท้าทายในเรื่องของการงาน แต่ดวงการเงินก็กลับมาโดดเด่นและพุ่งแรงอย่างมากนะครับชาวราศีมังกรหลายๆท่านอาจจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่จากการลงทุนหรือได้รับผลตอบแทนที่ดีจากสินทรัพย์ที่มีอยู่นะครับ ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการวางแผนและการเงินระยะยาวและการลงทุนในสิ่งที่ชาวมังกรนะครับมีความถนัดมีความเชี่ยวชาญนะครับ ดวงชะตาในช่วงนี้นะครับ สิ่งที่ชาวมังกรควรทำเพื่อเสริมดวงนะครับ หนึ่งคือ เน้นการลงทุนระยะยาว เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำถึงปานกลางนะครับ เช่น เขาเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาลกองทุนรวมหรืออสังหาริมทรัพย์เพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับตนเองในระยะยาวนะครับ ประการต่อมาในช่วงนี้นะครับ หลังจากที่ดาวเสาร์พักองศาควรจะใช้ความเชี่ยวชาญของท่านให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ลองพิจารณาใช้ทักษะความสามารถความรู้ที่ท่านมีอยู่เพื่อสร้างรายได้เสริม เช่น การรับงานที่ปรึกษาหรือการสอนพิเศษในเรื่องที่ท่านถนัด หรือทำอะไรก็ได้ที่ท่านถนัดนะครับ ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองพิจารณานะครับว่าตัวเองมีความสามารถอะไร มีความถนัดอะไร หรือที่ผ่านมาเคยทิ้งงานเก่า เคยทิ้งโปรเจกต์อะไรไปหรือเปล่า เอากลับมาปัดฝุ่นทำใหม่ ก็จะสามารถสร้างรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำ ทำให้การเงินมีความแข็งแรง มีการเจริญเติบโตในอนาคตเป็นสิ่งที่ดีนะครับ และสิ่งสุดท้ายที่ จะขาดไม่ได้เลยสำหรับชาวมังกรในช่วงนี้นะครับ การออมเงินอย่างมีวินัยนะครับ เพราะการเก็บออมอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยเพิ่มความมั่งคั่งให้กับชาวมังกรในระยะยาวได้ เพราะที่ผ่านมาชาวมังกรหาได้เยอะก็จ่ายเยอะนะครับ เรียกได้ว่าหาได้เท่าไหร่ก็ออกไปเท่านั้นนะครับ และในช่วงเวลานี้ยังเป็นโอกาสที่ท่านจะได้เก็บทุนสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉินด้วยนะครับ สิ่งที่ควรระวังในช่วงที่ดาวเสาร์พักองศานี้นะครับ คือชาวมังกรควรจะหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ แม้ดวงการเงินจะดีแต่ควรหลีกเลี่ยงการลงทุน ที่แบบมีความเสี่ยงสูงนะครับ หรืออาจจะลงทุนไปในสิ่งที่ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ สรุปแล้ว ชาวมังกรดวงชะตาในช่วงนี้ถือว่าดีมากนะครับ